ถึงเป็นคนใกล้ชิดญาติเพื่อนสนิทระวังให้หมดถือว่าทุกคนมีเชื้อ วันนี้ที่จะคุยกันเนาะก็เรื่องไวรัสแหละตอนนี้เวฟ4มันมาแล้วเวฟ4เนี่ยคงจะเป็นเวฟที่มันคนติดแล้วก็เจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตก็คงจะเยอะขึ้นแน่ๆนะครับวันนี้ก็จะมาคุยว่าแล้วเราจะรับมือกันยังไงนะครับผมการที่พวกเราอ่ะจะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้เนาะมีอยู่3ส่วนที่สำคัญนะครับข้อที่1เลยเชื้อต้องน้อยคือถ้าได้รับเชื้อต้องได้รับน้อยๆอย่ารับมาเยอะๆนะครับข้อที่2ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยต้องดีนะครับข้อที่3บริการทางการแพทย์ต้องพอเพียงแล้วเราจะรอดไปด้วยกันนะครับถ้ามี3สิ่งนี้เนาะคือตอนนี้เราต้องพึ่งภูมิคุ้มกันของเราเป็นหลักนะวัคซีนเนี่ยไม่กันติดแน่นอนตอนนี้นะครับคนฉีดวัคซีนติดเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อภูมิจากวัคซีนเราพึ่งไม่ได้เราต้องพึ่งภูมิตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้เชื้อมันกลายพันธุ์เนาะพอกลายพันธุ์ไปเนี่ยแล้ววัคซีนมันเอาไม่อยู่นะครับจากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยที่เราให้ข้อมูลกันเยอะแยะเลยว่าโอ้ยวัคซีนเนี่ยกันเจ็บหนักกันตายถูกไหมแต่อาจจะไม่กันติดแต่พอข้อมูลหลังๆมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าบางทีมันจะไม่กันเจ็บหนักแล้วก็ไม่กันเสียชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนได้วัคซีนไปแล้วเนาะอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนโดยขาดความระมัดระวังนะครับอ่ะทีนี้หมวดแรกที่หมอจะมาพูดถึงเนาะจะทำยังไงให้เชื้อน้อยนะครับตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการทำ social distancing คือถ้าเราแบบป้องกันตัวเองดีไม่รับเชื้อมานะครับโอกาสติดมันก็จะน้อยนะครับแต่ตอนนี้คือด้วยความที่เชื้อมันกระจายกันไปหมดแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คิดไว้เลยว่าทุกคนติดเชื้อถึงเป็นคนใกล้ชิดญาติเพื่อนสนิทระวังให้หมดถือว่าทุกคนมีเชื้ออันนี้ต้องระวังสุดๆเลยในช่วงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนในครอบครัวก็ต้องระวังนะตอนนี้ติดยกครัวกันเยอะมากเวลาติดแล้วเนี่ยติดทั้งครอบครัวนะครับในคนที่ออกไปทำงานนอกบ้านเนาะเวลาสมมติว่าคนทำงานออฟฟิศนะเขามีวิจัยที่ดูกันมาแล้วว่าอะไรลดการแพร่กระจายเชื้อในออฟฟิศหรือในที่ที่คนทำงานเยอะๆได้ดีที่สุดบ้างนะครับข้อที่1นะครับลดปริมาณคนในออฟฟิศให้น้อยที่สุดนะครับคือต้องลดการกระจุกตัวของผู้คนคือให้ work from home ให้ได้เยอะที่สุดต่อมาข้อที่2เนาะถ้าเกิดลดไม่ได้เป็นคนที่ต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศจริงให้พยายามแยกห้องคือถ้าเกิดเรานั่งทำงานอยู่ในห้องคนเดียวได้เลยดีที่สุดนะครับต้องมี partition กั้นอะไม่ได้ contact กันโดยตรงนะครับถ้าไม่ได้ต้องหาอะไรมากั้นระหว่างกันนะครับแล้วก็คนในห้องที่อยู่ในห้องเดียวกันต้องให้น้อยที่สุดนะครับพอกั้นแล้วเนี่ยก็มีประเด็นอีกคือเรื่องของการระบายอากาศพอมันติดแอร์ปั๊บเนี่ยการระบายอากาศในห้องมันไม่ดีถ้าเกิดมันมีเชื้อเนี่ยมันก็วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ในห้องนั้นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำถ้าเกิดเปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ ให้เปิด ถ้าเปิดไม่ได้นะครับให้จำนวนคนในห้องน้อยที่สุดแล้วตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องกรองอากาศนะครับเครื่องกรองอากาศเนี่ยเลือกใช้ประเภทที่มันเป็น HEPA filter นะทีนี้ต่อมาประเด็นที่3นะครับลดการติดต่อกันให้น้อยที่สุดให้คุยกันห่างๆใส่แมสคุยทั้งคู่นะครับระยะเวลาในการคุยกันให้สั้นที่สุด5นาทีอย่าเกินนั้นต่อมาสุดท้ายและคือเรื่องของการกินอาหารอย่ากินอาหารร่วมกันนะครับพกขวดน้ำพกกล่องข้าวส่วนตัวนะครับไม่ต้องไปใช้ของรวมกันในส่วนรวมเพราะว่ามันมีโอกาสปนเปื้อนกันเยอะมากนะครับเตรียมของส่วนตัวไปแล้วก็กินข้าวเองในห้องส่วนตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปกินปะปนรวมกับคนอื่นแล้วก็ถ้ามันมีห้องอาหารรวมแล้วเราต้องไปกินในนั้นจริงๆนะให้ผัดกันเข้าไปกินแล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดแหละนะครับต้องมีแอลกอฮอล์พ่นแล้วก็เช็ดบางที่เนาะจะมีเรื่องของการพ่นเนาะฆ่าเชื้อเนาะการพ่นฆ่าเชื้อไม่มีประโยชน์นะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเชื้อมันอยู่ตามพื้นผิวต่างๆตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามเสื้อผ้าตามอะไรเงี้ยแล้วมันเกาะที่พื้นผิวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เช็ดทำความสะอาดตามพื้นผิวต่างๆอีกเรื่องนึงจริงๆช่วงนี้หมอแนะนำให้แต่ละคนเนี่ยใส่ถุงมือนะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดอะไรเงี้ยหมอแนะนำให้ใช้ถุงมือกับเจลแอลกอฮอล์ในการฉีดพ่นเพื่อ clean มือตัวเองเนาะเวลาเราใส่ถุงมือไว้อะเราจะไม่ค่อยเอามือขึ้นมาเกาหน้าหรอกที่หมอบอกว่ามันอยู่ตามพื้นผิวต่างๆเนาะพอมันอยู่ตามพื้นผิวเนี่ยมันจะติดเราเนี่ยได้จากการที่เราเอามือมาจับหน้าเกาหน้าเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ถุงมือไว้เนี่ยมันจะเป็นการระวังตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องยกมือมาจับหน้ามาเกาหน้านะครับแล้วก็เวลาจะหยิบจับอะไรก็กดเจลแอลกอฮอล์ถูถุงมือไปถุงมือมันไม่เป็นไรหรอกนะครับต่อมาเนี่ยเวลาที่กลับมาบ้านเนาะบอกแล้วมันติดตามพื้นผิวตามเสื้อผ้าตามผมนะครับขอให้อาบน้ำเลยนะครับรองเท้าถอดไว้นอกบ้านนะครับผู้หญิงเนาะอยากให้สระผมทุกวันนะครับผู้หญิงบางคนบอกว่าสระผมทุกวันไม่ได้สระแล้วผมร่วงคุณต้องมีที่คลุมผมนะคุณต้องคลุมผมไปทำงานนะครับเพื่อไม่ให้มันเกาะตามผมนะครับทีนี้จริงๆเนี่ยตอนนี้เวลาที่คนติดนะมักจะติดทั้งครอบครัวถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเวลาติดกันง่ายมากเลยคือคุณทานอาหารร่วมกันกับคนในครอบครัวนะถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องทานร่วมกันนะครับสลับกันทานหรือว่าแยกกันทานก็จะดีนะครับพื้นผิวโต๊ะอาหาร ในบ้านเราเนาะก็หมั่นเช็ดทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับอันนี้คือส่วนแรกที่หมอจะพูดถึงเรื่องของทำ social distancing ให้ดีนะครับที่หมอบอกไป3ข้อเนาะเชื้อต้องน้อยนะครับอันที่2คือภูมิต้องดีนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องภูมิกันว่ายังไงดีนะครับอันแรกเลยที่อยากให้ช่วยแบ่งปันและแชร์ข้อมูลนี้ออกไปวัคซีนไข้หวัดใหญ่ยาฉีดนะครับไม่ต้องไปฉีดกันในช่วงนี้เลยเพราะว่า เซลล์ภูมิคุ้มกันเรา1ตัวเนาะจดจำเชื้อได้แค่1ชนิดเท่านั้นถ้าจดจำเชื้อไปแล้วปั๊บจะเอาไปใช้ฆ่าเชื้ออย่างอื่นทำไม่ได้นะครับสมมตินะคุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์ไปเจอไวรัสอื่นที่มาเป็นสายพันธุ์ที่5คุณจะมีโอกาสติดมากกว่าคนทั่วไปเพราะว่าคุณใช้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยไปจดจำไอ้4สายพันธุ์นี้แล้วคุณจะเหลือภูมิคุ้มกันที่เหลือเนี่ยเพื่อจะรองรับสายพันธุ์อื่นที่มันไม่ใช่4สายพันธุ์นี้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ระบาดอยู่มันคือไวรัสโควิดคุณไปฉีดไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ไม่จำเป็นต่อมาข้อที่2เนาะเป็นเรื่องที่พูดหลายรอบแล้วเหมือนกันคือเรื่องนอนการนอนสำคัญมากๆขอให้นอนให้เร็ว4ทุ่มขอให้นอนเลยหรืออย่างช้าที่สุดคือ5ทุ่มมีความสำคัญกับเรื่องภูมิมากๆถ้าคุณนอนดึกจะทำให้ภูมิคุณน่ะแก่ภูมิคุณเสื่อมนะครับเห็นไหมว่าทำไมคนสูงอายุเวลาติดไวรัสแล้วเนี่ยเจ็บหนักมากกว่าเสียชีวิตมากกว่าเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเนาะเซลล์ต่างๆในร่างกายเรามันก็แก่เซลล์หัวใจเซลล์ตับเซลล์ปอดเซลล์ม้ามเซลล์ไตทุกอย่างมันแก่หมดรวมถึงเซลล์ภูมิคุ้มกันเขาก็แก่ด้วยเขาเลยทำงานได้ไม่ดีนะครับทีนี้ถ้าคุณยังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ในวัยทำงานอยู่ยิ่งคุณนอนดึกเซลล์ภูมิคุ้มกันจะยิ่งแก่พอเซลล์ภูมิคุ้มกันมันแก่เนี่ยภูมิคุณก็จะลดลงนี่คือความสำคัญของว่าทำไมถึงต้องนอนให้เร็วนอนให้พอนะครับสร้างภูมิง่ายๆเนี่ยด้วยการนอน ต่อมาเรื่องที่3คือเรื่องของความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยทำให้ภูมิตกคุณเครียดแค่4นาทีนะภูมิคุณจะตกไป4ชั่วโมงความเครียดเนี่ยสำคัญมากๆวิธีคลายเครียดเนาะหมอแนะนำให้ทำเรื่องของ box breathing หรือว่า four square breathing เวลาทำให้ทำอย่างนี้ก็คือว่าให้หายใจเข้าเนาะนับ1 2 3 4แล้วกลั้นหายใจไว้นับ1 2 3 4แล้วหายใจออกนับ1 2 3 4แล้วกลั้นไว้นับ1 2 3 4ทำแบบนี้4รอบเวลาเรารู้สึกเครียดทุกข์กังวลเมื่อไหร่ให้ทำแบบนี้4รอบนะครับณวินาทีที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่กับลมหายใจอ่ะความเครียดความกังวลเนี่ยอย่างน้อยในช่วงเนี้ยมันก็หายไปนะครับต่อมาข้อที่4เนาะตากแดดกันบ้างโดนแดดบ้างเพราะว่าวิตามินดีเนี่ยหมอถือว่าเป็นวิตามินที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้เนาะถ้าเกิดมีกำลังในการซื้อรับประทานได้ซื้อรับประทานถ้าเกิดวิตามินในช่วงนี้เลือกสักหนึ่งอย่างเอาวิตามินดีครับผมเลือกวิตามิน D3 เลือกแบบที่เป็น softgel เป็นเจลนุ่มๆอ่ะแล้วข้างในเป็น oil ให้เลือกแบบนี้เวลาตากแดดอย่าใส่เสื้อผ้าแขนยาวไปตากแดดไม่ได้ประโยชน์ใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นที่สุดข้อที่5เนาะวิตามินนะครับที่หมอแนะนำอยู่6ตัวแต่ เอาเท่าที่ได้นะครับเดี๋ยวหมอเรียงลำดับความสำคัญให้ว่าอะไรสำคัญก่อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกเนาะวิตามิน D3 5,000 IU นะครับทานวันละ1เม็ดเนาะถ้าเกิดไม่เคยทานเลยทานเป็น 10,000 ไปสัก1เดือนนะครับแล้วก็ค่อยลดลงเหลือ 5,000 ต่อมาวิตามินซีนะครับวิตามินซีก็ทานอย่างน้อยวันละ 1,000 นะแต่ว่าส่วนตัวหมอมองว่าช่วงนี้ควรเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 นะครับแต่ถ้าไม่ไหวจะทานพันเดียวไม่ว่ากันนะครับถ้าจะทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดให้เลือกฟอร์มที่มันเป็น sustain release sustain release เนี่ยหมายความว่ามันใช้เวลา 12 ชั่วโมงในการปลดปล่อยวิตามินออกมานะครับถ้าเกิดมันปลดปล่อยออกมาทีเดียวปุ้งทั้งหมดเลย 1,000 เนี่ยเราดูดซึมไม่ทันหมายความว่าปุ้ง 1,000 เนี่ยคุณได้แค่ 200 ถ้าเกิดมันเป็น sustain release เนี่ยร่างกายมันจะค่อยๆเก็บค่อยๆดูดซึมมันก็จะได้มากกว่านะครับ3คือ zinc นะครับให้ทานในฟอร์มที่เป็น chelate zinc ประมาณวันหนึ่ง50 มิลลิกรัมนะครับ zinc เนี่ยก็มีส่วนช่วยในเรื่องของภูมิได้เยอะเนาะ3ตัวนี้เป็นตัว basic ที่แนะนำก่อนเลยนะครับทีนี้วิตามินอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับคือ Fish Oil นะครับตัวไวรัสเนี่ยเวลาที่มันติดเข้ามาแล้วเนี่ยมันแบ่งเป็น3ระยะระยะที่1คือระยะที่เราติดเข้ามาแล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นระยะที่2เป็นระยะที่มีการอักเสบที่สูงขึ้นมากแล้วระยะที่3คือระยะที่มันแบบลงปอดเจ็บหนักอวัยวะภายในล้มเหลวระบบทางเดินหายใจล้มเหลวต่างๆเพราะฉะนั้นเราเจ็บหนักเกิดจากการอักเสบที่มันสูงนะครับวิธีป้องกันก็คือ Fish Oil ช่วยลดการอักเสบได้เวลาคนที่ติดไวรัสมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของไม่ได้กลิ่นถ้าคนที่ติดแล้วไม่ได้กลิ่นนะบ่งบอกว่ามันมีการอักเสบที่สูงพอมันมีการอักเสบเยอะๆเส้นประสาทในการรับกลิ่นเนี่ยมันอักเสบไปด้วยพอเวลาที่มันอักเสบแล้วเนี่ยการรับกลิ่นมันเลยทำได้น้อยลงเพราะฉะนั้นพอไม่ได้กลิ่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทานเยอะๆเลยคือ Fish Oil นะครับพอทาน Fish Oil ไปเนี่ยพอสัก 2-3 วันเนี่ยคุณจะกลับมารับกลิ่นได้ถ้าคุณกลับมารับกลิ่นได้แสดงว่าการอักเสบมันน้อยลงนะครับทีนี้อีก2ตัวเนาะที่เป็น extra นะครับก็คือวิตามิน A กับซีลีเนียมทำไม2ตัวนี้ถึงมีความสำคัญหมอพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันเนาะว่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ทำงานเร็วแต่ไม่จำเพาะเจาะจงไม่จำเพาะเจาะจงเลยว่าเป็นไวรัสตัวไหนจัดการหมดอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันที่ทำงานแบบเฉพาะเจาะจงเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ทำงานแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็คือเซลล์กลุ่มที่เราได้รับวัคซีนเข้าไปนั่นแหละพอได้รับวัคซีนเข้าไปอันเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงแหละจ้องจะทำลายเชื้อชนิดนั้นๆแหละแต่ตอนนี้ประเด็นคือเชื้อมันกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นเราไปหวังพึ่งกลุ่มภูมิที่ฉีดกระตุ้นจากวัคซีนเนี่ยไม่ได้กลุ่มที่เราต้องหวังพึ่งคือกลุ่มที่ตอบสนองเร็วแต่ไม่เฉพาะเจาะจงตัวที่เก่งที่สุดคือ NK cell NK cell เนี่ยสมมุติว่าเปรียบเหมือนทหารเนาะก็เป็นทหารที่อยู่ชายแดนเลยถ้ามีข้าศึกใครก็ตามลุกล้ำเข้ามาที่อยู่ติดชายแดนเนี่ยเข้าจัดการก่อนเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้คือ NK cell นะครับแล้ว NK cell เนี่ยเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่จัดการได้ดุดันที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเสริม NK cell ได้คือ A กับซีลีเนียมนะครับต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่6นะครับคือเรื่องของการทานอาหารในช่วงนี้เนาะอย่าไปทานอาหารแปรรูปเยอะทานอาหารสดๆทานอาหารที่มันดูมีประโยชน์ไม่ต้องทานอาหารพวกแบบทอดๆใส่น้ำมันเยอะๆทานอาหารจังฟู้ดต่างๆอย่าไปทานเยอะนะครับไอสารอาหารต่างๆที่หมอพูดไปเนาะวิตามินซีซิงค์ต่างๆเหล่านี้เนาะซีลีเนียมพวกนี้วิตามินแร่ธาตุเนี่ยมันได้จากผักผลไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกทานผักผลไม้ธัญพืชต่างๆให้มันเยอะขึ้นอะไรก็ตามที่มันเกิดมาจากดินนะเนาะมันจะมีแร่ธาตุมาด้วยแล้วก็พืชผักต่างๆมันก็จะสังเคราะห์วิตามินมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทานสิ่งเหล่านี้ให้มันเยอะขึ้นผลไม้เน้นผลไม้ไม่หวานนะครับทานสิ่งเหล่านี้ให้มันเยอะขึ้นเพื่อให้ภาวะโภชนาการของเราเนาะวิตามินแร่ธาตุต่างๆมันดีขึ้นถ้าไปทานแต่อาหารสำเร็จรูปต่างๆเนี่ยในอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆน้อยประโยชน์ที่ได้ก็จะน้อยที่หมอบอกว่าภูมิของคนหนุ่มสาวเนี่ยมันดีถูกไหมบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยเนี่ยมีคนที่คนหนุ่มอายุไม่เยอะแล้วเสียชีวิตนะครับคนนั้นไม่อ้วนด้วยไม่มีโรคเรื้อรังต่างๆด้วยเกิดจากอะไรตอนนี้ข้อสันนิษฐานคือคนคนนั้นมีภาวะสารอาหารต่างๆในร่างกายไม่ดีมีไลฟ์สไตล์ไม่ดีนอนดึกทำงานหักโหมทานอาหารไม่ดีทำให้ระดับวิตามินแร่ธาตุต่างๆในร่างกายไม่ดีนะครับ